Black Garden Baker ไม่มีปัญญาสู้กับอันนี้โอ้โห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 
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SkyZaKy นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวส่วนแอดออนที่มีชื่อว่า One Piece เวอร์ชัน เจ็ดจุดเจ็ด นะครับผมก็คือเมื่อวาน เอฟ ซี ครับผมมีคนนึงนะผมมีคนขอให้ผมทำส่วนของแอดออนเจ้าตัวนี้นะครับผมเป็นส่วนของ One Piece V เจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองนะครับผมโอเควันนี้ผมก็มาจัดให้ตามคำขอเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคท้ายคลิปนะผมมีสอนวิธีโหลดนะครับผมก็บางคนมันแบบยังโหลดไม่เป็นครับผมเพราะว่ามันโหลดยากนิดนึงครับผมเพราะมันแบบวิธีโหลดของเขามันแบบ special ครับผมคือแบบโฆษณามันเยอะแล้วก็แบบอาจจะงงอะไรแบบนี้ผมก็จะมาสอนวิธีโหลดอีกทีนึงครับผมผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะผมกว่าจะแบบจะโหลดตรงนี้ได้นะครับผมเกือบชั่วโมงครับผมอาจจะเกินก็ได้ครับผมโอเคแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าผมว่าส่วนเจ้า แอดออน ตัวนี้ผมมันมีอะไรบ้างนะผมในส่วนเจ้าตัวนี้นะครับผมโอเคอย่างแรกผมเราจะมาดูส่วนของเจ้าผลไม้ปีศาจผมแอดออนตัวนี้นะผมมันจะไม่ค่อยมีอะไรแบบเยอะมากนะผมแต่แบบเอฟเฟกต์เขาคือแบบสวยจริงๆนะครับผมโอเคมาดูกันนะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆของแอดออนตัวนี้ผมมันจะมีส่วนของเจ้านั่นนะครับผมก็คือแล้วก็ส่วนเจ้าแอดออนตัวนี้ผมมันจะมีแบบบอสด้วยนะครับผมนั่นแหละนี่คือความพิเศษของเจ้าแอดออนตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคผมบอสมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นส่วนของไอ้โปสเตอร์ของพวกค่าหัวอะไรนี่ผมบอสที่ผมไม่แน่ใจผมว่ามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าผมแต่ที่ผมเคยเล่นนะผมมันเป็นส่วนของเจ้าคาตาคุรินั่นเองนะครับผมตัวนี้แบบบอกเลยว่าโหดมากผมตอนคุณเล่นในในโหมดแบบเอ่อครีเอทีฟก็ตามครับผมก็คืออมตะนะครับผมคุณก็จะแบบถูกบังคับให้แบบเป็นโหมด Survival เพื่อสู้กับมันเองผมแต่บอกเลยคือแบบโหดมากมากเลยนะครับผมนี่จะเป็นผลไม้ปีศาจปะเออนี่ไงนี่มันก็จะสุ่มเกิดอะไรแบบนี้นะครับผมเป็นส่วนของแอปเปิลนะฮะจะแบบมันจะไม่เหมือนแอปเปิลทั่วไปครับผมมันจะแบบมีเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ผมที่จะสามารถหาแบบได้ใน Survival ผมแนะนำเลยผมว่าแบบเล่นในเอา Survival น่าจะแบบสนุกมากผมโอเคไหนๆเราก็ได้ผลนี้มาแล้วผมก็มาลองกันเลยดีกว่าผมก่อนแรกนะผมวิธีอัพเลเวลนะผมก็คือคุณสามารถนี่ไปหานี่จากแบบพวกอันนี้มาผมน่าจะมีแค่ในอมตะนะผมหรือ Survival น่าจะมีอยู่มั้งผมไม่แน่ใจเพราะข้อมูลมันหายากค่อนข้างยากครับผมเพราะว่าครีเอทีฟเขาไม่ใช่ครีเอทีฟครีเอทีฟเขาเขาไม่ได้เป็นแบบคนอังกฤษอะไรแบบนี้ผมมันเข้าพูดพูดเข้าใจยากนะผมโอเควิธีใช้ก็คือกดนั่งครับผมมันก็จะใช้ให้เราครับผมนี่โอเคโอเคเรามาลองผลนี้กันดีกว่าผมเป็นส่วนของพาราเมเซียโดคุโดคุโนมินะครับผมเป็นส่วนของผลเจ้าพิษนั่นเองครับผมนี่โอเคครับผมนี่หน้าตาเราเปลี่ยนไปไหมไม่ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับผมแต่น่าจะแปลงร่างได้ผมโอเคนี่เราลองมา skill แรกกันดีกว่าผม skill แรกกดค้างไปปุ๊บนี่เอ้ยนี่มัน skill สองนี่หว่า เอาไว้แรกสิ แรก อ่ะ นี่ครับผม skill แรกครับผม กดค้างไปครับผม ก็ปล่อย ฟึบ จะปล่อยแบบเหมือนเป็นบอลพิษเข้าไปครับผม อุ้ย นี่ใครเนี่ย แชงคูดเหรอ เออ ไม่ใช่ น่าจะหนวดดำปะ ไม่น่าใช่หนวดดำผม อันนี้คือผมไม่รู้จริงๆผมนี่คนนี้คือใครนะผม คือจำไม่ได้ผม โอเค skill ต่อไปผมมาส่ง poison นะครับผม พิษมันก็ปั๊บ นี่เย็ดเข้มันจะเหมือนแบบ มีพวกไอ้แบบไอ้ตัวปีศาจพิษขึ้นมานะผม โอเค ค่อนข้างได้อยู่ครับผม โอเค skill ต่อไปครับผม อันที่สามผม poison area เหมือนแบบ เขตอะไรสักอย่างผมครับผม นี่ผมก็ไม่แน่ใจครับผม โอเค กดไปครับผมปุ๊บ นี่ มันก็จะประมาณนี้เลยครับผม โหโห กิน ไอกินไอแบบ energy โคตรเยอะเลยครับผม ก็ประมาณนี้เลยผม โอเค ไป skill ต่อไปผมไปส่งไฮ Hydra Form แล้วผม น่าจะเป็นส่วนกายร่างผม นี่กดค้างไป ปึ๊บ นี่ เราจะกลายร่างเป็นส่วนของเจ้านี่ครับผม ร่างนี้มันมีออกในอนิเมะด้วยครับผม นี่ตอนที่มันสู้กับลูฟี่นั่นเองครับผม นี่ มันก็จะแบบนี้เลยครับผม ปึ๊บ โห ตีแรงขึ้นไหมเนี่ย ลองตีนามิดิ ไม่น่ามีอะไรผม โอเค เออลืมไปครับผม คือส่วนนามิก็จะมีแบบสามารถที่จะ trade ได้นะผม มันจะขายเป็นส่วนของแผนที่นะผมไปวันพีซนั่นไปไอ้แบบเกาะต่างๆนั่นเองครับผม โอเค เป็นต่อไปผม เป็นส่ง Demon Form ผม ต้องกลับร่างเดิมก่อนนะผมถึงจะใช้ได้แล้วผม โอเค กดไปผมปึ๊บ แล้วก็กดค้างไว้นะผม แล้วก็ปล่อย ฟึบ นี่ เราจะแปลงร่างเป็นส่งของ Demon Form ผม นี่ อันนี้ก็จะใหญ่กว่า แล้วก็น่าตีแรงกว่าด้วยครับผม น่าใช้กับพวกนี้น่าจะดีกว่าผม โอเค ลองดู กดฟึบ อ๋อ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเมื่อกี้มันมันมันเป็นแค่แบบกายร่างเฉยผม ลองท่าแรกสิ มันจะแรงขึ้นไหม ฟึบ อือหือ คล้ายๆป่ะ เหมือนไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนนะผม ท่าต่อไปกันเลยดีกว่าผม วิธีเอาผลไม้ออกผม มันจะมีส่วนของเจ้า อันเจ้านี่อยู่ครับผม นี่ จะเป็นแบบนี้ผม Fruit Remover Remover นะผม กดค้างไปผม ปึ๊บ คุณก็สามารถที่จะใช้ผลไม้ผลอื่นได้นะผม ผลปีศาจอะไรอย่างเงี้ยครับผม โอเค เราไปลองส่วนต่อไปผมเป็นส่วนของน่าจะเป็นผลเมลาเมลาของ เอ่อซาโบะครับผม นี่ ฟึบ เป็นส่วนผลโลเกียครับผม โอเค ถ้าแรกเป็นส่วนของมือไฟผม ไฟ ไฟพันนะผม ลองใช้กับนามิด้วยผม ก็ปล่อย ฟึบ นี่มันจะแบบนี้ครับผม โอเค ถ้าต่อไปเป็นส่วนของไฟพิโรนะผม กดค้างไว้แล้วก็ปล่อย ปึ๊บ อย่าโดดขึ้นเลยผม ก็ลงมา โอ้โห <gasps> ในเรามุมมองสองครับผม มันน่าจะสวยกว่าเยอะเลยนะ นี่ แล้วกดค้างครับผม ปั๊บ ผมต้องหาศัตรูก่อน นามิก็ได้อะ กดค้างไว้แบบนี้ผม นี่ แบบนี้ แล้วก็ปล่อย มันจะกันนั่งแบบนี้ แล้วก็กระโดดขึ้น อ๋อ อ๋อ ผิดท่า ผิดท่า โอเค กดค้างไว้ ก็ปล่อย ฟึบ กระโดดขึ้นนะผม แล้วก็ลงมาผม นี่ รอบข้างก็จะแบบเป็นไปด้วยไฟครับผม โอเค ไม่แย่ ไม่แย่นะครับผม โอเค ถ้าได้สี่ผมส่วนแฟมไฟ ไฟเวิร์กครับผม โอเค ลองดู ฟึบ โดดขึ้นไปครับผม แล้วก็น่าจะปล่อยไฟลงไปปะ ฟึบ เหยียดเค เอาเรื่องว่ะ โอเค ต่อไปเป็นส่วน The Sun นะผม ถ้าสุดท้าย The Sun ฟึบ เย็ดเย็ดเหมือนทำเป็นบอลไฟครับผม แล้วก็ปล่อยลงไป ไม่มันเราจะถืออยู่นะผม แล้วก็กดอีกทีนึงครับผม ต้อง เนี่ยมันจะถือไฟแบบนี้ผม นี่ ไม่ถือแบบไฟ ไฟบอลไว้ด้านบนหัวผม แล้วพอเราปล่อยต้องปล่อยนะครับผม ปล่อย ปึ๊บ กดค้างเพื่อปล่อยผม นี่ มันก็แบบนี้เลย อลังการการสร้างมาผม เย็ดเค โอเค อันนี้เหมือนแบบเป็นเมล่าเมล่าฟอร์มผมเป็นส่วนของร่างไฟผม นี่ พอใช้ก็แบบนี้ผม มือจะเป็นด้านขวาจะเป็นด้านไฟนะผม นี่ เอฟเฟกต์การตีก็น่าไม่มีอะไรเปลี่ยนนะผม น่าจะเหมือนเดิมเดะเลยนะผม โอเค ประมาณนั้นได้เลยครับผม ไปแบบรวดเร็วทันใจเพราะของมันเยอะ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับผม ผลต่อไปเราเป็นอะไรดี อืม เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะมาสู้กับบอสให้พวกคนดูนะผม ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม เออ ไอ้นี่นี่นะผม ตอนคุณเข้าเกมมาคุณจะมีจะมีนี่นะพวกไอ้เจ้า ไอ้นี่ป่ะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะผม นี่เราก็ดูดิ นี่ ไม่ใช่เจ้านี่สิ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออันไหนนะครับผม เพราะมันแบบอยู่ดีก็หายไปเฉยเลย น่าจะใช่นี่ป่ะ คุ้นๆ มันจะใช่ แต่ก็ไม่แน่ใจ อ๋อ อันนี้ไง เหมือนแบบเราสามารถแบบเลือกท่าได้ครับผม ตอนตอนที่เขา เอ๊ะ ตอนที่ผมเข้ามานะผม มันแบบ มันไม่ได้ให้ผมเลือกนะผม เหมือนมันสุ่มนะผม จะมีท่า ผมว่าอันนี้มัน มันไม่น่าจะใช่นะ แต่ตอนที่ผมเข้ามาผมมีนี้นะผม แต่นี่ skill นี้ผมว่าเป็นของนามิไม่ใช่เหรอ ควบคุมน้ำควบคุมแบบนี้ผม เนี่ยมัน skill ของนามิชัดๆเลยนะผม เนี่ย skill อื่นมันก็ใช้ไม่ได้ผม ปึ๊บ เนี่ยน้ำใช่ป่ะ ของนามิแน่เลยอะ มานี้นะผมท่าน้ำ อ่ะ ท่าสุดท้ายผม กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยครับผม ปึ๊บ ปล่อย ปึ๊บ อ๋อ มันต้องแบบมีร่างฟอร์มกันนะผมถึงจะใช้ได้ โอเคช่างมันครับผม นี่ไม่ส่งปลาผม บูฟอ บูฟิช โอเค นี่อะไร ไฮบิช นี่น่าจะไม่เกี่ยวผม ผลปีศาจที่รู้นะผมมันมีอยู่ประมาณไม่เยอะนะฮะ เดี๋ยวผมลองลองผลสุดท้ายแล้วกันนะผม เป็นส่วนของผลเจ้านี่แล้วกันครับผม โอ้ย มี มี มีนั่นนะผมละฮาคิด้วยนะผม เป็นผลของ เออหนวดดำผมยามิยามิโนบิครับผม ตุ่มดำอะไรเนี่ยผม เนี่ยผมลองดูดูก่อนฮาคิผมปึ๊บ นี่ พอกดค้างไปพวกเราจะแบบเคลือบฮาคิด้านขวาเลยผมนี่ skill ผมไม่แน่ใจผมไม่คิดว่ามันจะมี skill ให้ใช้นะ เออไม่น่าจะมีผมนี่ไม่ส่งฮาคิผมนี่นี่โอ้โหตีแรงมากครับผม ตีแรงมากๆเนี่ยพอเราเข้าพวกนี้มันจะได้เบรีมาแล้วนะผมนี่ก็พื้นฐานปกติอะไรแบบนี้ฮะ โอ้โห โอเคเอาออกออกออกโอเคผม ไปมาลองผลไม้ปีศาจกันบ้างผมแบรนด์สุดท้ายครับผม โอเคเราจะมาสู้กับบอสนะผม ผมน่าจะผลนี้ไปสู้กับพวกบอสแล้วผมโอเคพอเรามาแปลงร่างผสมเออหลุมดำครับผมผล หลุมดำเออ ยามิฟอร์มผมโอเคฟึบนี่คนโนขาวผมด้านซ้ายก็จะเป็นแบบสีดำๆแบบนี้เลยครับผม โอเค skill แรกผมกดค้างไป แล้วก็ปล่อยผม นี่มันก็เหมือนจะดูดูดศัตรูเข้ามาครับผมนี่ ที่มันใช้กับเอสนะผม แล้วก็ skill ที่สองครับผม ฟึบกดไปฟึบมันจะดูดศัตรูเข้ามาแล้วก็แบบทำ damage รอบข้างตรงนี้นะผม เหมือนจะเป็นแบบ มี obsidian ขึ้นมาแล้วนะผมโอเค skill ที่สามเป็นส่วนของ Black Roy นะผม กดค้างเอาไว้แล้วก็ยิง นี่มันจะเอาหลุมดำออกมาผมก็ดูดพวกศัตรูรอบข้างเข้ามาผมนี่แบบนี้ เย็ดเคเอาเรื่อง นี่ต่อไปเป็นส่วน Black Ground Breaker น่าจะแบบทำลายพื้นนะผม อ่ะลองใช้ดู กูฟึบก็ทำลาย ปล่อยลงไปผม อื้อหือ เราใจต่อไปเป็นส่วนของ Black Star ผมลองน้ำไม่ดิ รังแกผู้หญิงว่าคนนี้ ไปผมฟึบ มันยกหินขึ้นมาผมทำเป็นหลุมดำ แล้วก็เราก็จะถือไว้ พอเราถือหลุมดำไว้ด้านบนนะนี่เราถือเราถือหลุมดำไว้ด้านบนหัวเราเนอะผม วิธียิงกดค้างไปผมอ่ะเราปล่อยตรงนู้นนะครับผม ปล่อยไป ฟึบ damage เขาแรงจริงฮะ โอเค เดี๋ยวพวกเรามาลองกันอะไรที่มันแบบสนุกกว่านี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะขอ เป็นส่วนของเศษเกาะมาหน่อยแล้วกันนะผมเพื่อแบบไม่ให้เสียเปรียบกับ คาตาคุรินั่นเองนะคะ โอเค เราจะกินส่วนของ Apple Golden ไปด้วยนะ เรามาสู้กับบอสกันดีกว่าผมโอเคกดไปตรงคาตาคุริ battle poster นะผมกดค้างไปนะผม นี่เราจะเด้งไปสู่โหมดเออ survival นะผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ มาแล้วผมนี่มาแล้ว นี่ผมก็จะเด้งมาแบบนี้นะ เอาเอาเอา เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วผมคนดูอยู่ดีผมก็เด้งออกมานอกแมปเจ๋เลย นี่ไงคนดู มันนั่งขี้อะไรอยู่เนี่ยโอ้โหมามา ขอหน่อยเถอะคาตาลุริ นายคิดว่านายโหดมากเลยเหรอ นายคิดว่านายโหดมากเลยเหรอ จะสู้กับเราอะฮะ มาดิ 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 อาการเป็นยังไงฮะ อาการเป็นยังไงวะ โหด โหด โหดมากเลยเหรอ โอ้โห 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 โดนโมจิตีรัวๆ แบบนี้ต้อง Golden Apple ครับผม จังหวะนี้ โอ้โห โดนโมจิ จังหวะนี้ อื้อหือ อื้อหือ มาดิ มาดิ เราก็ อ่อนให้นายไม่เอาหลุมดำเลย ไม่ใช้หลุมดำเลยนะ อุตส่าห์อ่อนให้แล้วนะ แต่มันจะอ่อนไม่ได้แล้วนะ มันจะอ่อนไม่ได้นะ ใช้ไม่ได้เลยสิ ท่านี้ มาแต่ก็ ช่างมันเถอะ ใช้ใช้ไปเถอะ อืมคงไม่เป็นไรหรอกนะ อืม อยู่นิ่งไปเลยดิ มีปัญญาสู้ดิ ไม่มีปัญญาสู้กับอดีโอ้โห โอ้โห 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 ฮาคิเขาดีจริงครับผม อือหือ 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 โอ้โห ฮาคิราชันด้วยว่ะ น่าจะโหดไปแล้วนะ น่าจะโหดไปแล้วนะ จะสู้กับหลุมดำเหรอไอ้เจ้าโมจิ อือหือ โดนดูดไปสิ โดนดูดไปสิ โดนดูดไปดิ โอ้โห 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 แมตช์นี้มันตึงว่ะ แมตช์นี้มันตึงว่ะ อือหือ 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 มาดิ มาดิ เอ๊ะ มาดิ มาดิ อือหือ อือหือ โอ้โห ต้องใช้หลุมดำเท่านั้นละ ทำไมตาย Black Garter Baker เอาสิ โอ้โห ไม่คิดจะโดนหน่อยเหรอ ไม่คิดจะโดนหน่อยเหรอ มาดิ มาดิ โอ้โห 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 คาราคุริแม่งโคตรโหด อือหือ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วทางสุดท้ายข้าไม่ตาย Black Star นี่บอลแบบนี้ผมก็โยนใส่แม่งเลย มาดิ สวยปะเราอะสวยปะเราอะสวยปะเราอะ จะสู้กับหลุมดำเหรออือหือโดนไปซะหลุมดำ เฮ้ย ไม่เป็นไรเลยอะไม่เป็นไรเฉย โอ้โห ไม่เป็นไรได้ไงวะ อือหืออือหือ ตีไม่เข้าเลยครับผม โอเค คนดู เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมคนดู เพราะว่ามันตีไม่เข้าเลยครับผมมันบอสมันโหดจริงนะถ้าจะสู้มันนะผมแนะนำให้มีผลไม้ดีๆก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวพวกเราตัดไปส่วนของวิธีการโหลดกันดีกว่าผมเพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยครับผมโอเค โอเคเราตัดไปเลยครับผมโอเคครับผม โอเคครับผม นี่คือวิธีสอนดาวน์โหลดเจ้า แอดออน ตัวนี้นะครับผมโอเคก่อนแรกนะผมให้คุณกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้ลิงก์ description ของผมนะผมผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของแอดออนนะผมเจ้าของคลิปเขาชื่อว่า r i o c e l a นะผม โอเค แล้วเราเลื่อนลงมาผมตรงคอมเมนต์นะฮะก็เจออันนี้ผมเขียนว่าดาวน์โหลดมันเขียนแบบปักหมุดไว้นะผมถ้าเรากดไปในลิงก์ของเราต้องโหลดทั้งแบบ ไม่ใช่กดลิงก์เราต้องแบบ โหลดทั้งสองไฟล์นะผมเป็นส่วนของ resource กับไอ บีฮาวบีฮานะผมออกเสียงไม่ถูกเหมือนกันครับผมโอเคให้เรากดไปครับผมปึ๊บแบบนี้นะฮะ นี่มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะผมแล้วให้เราเลื่อนลงมานะฮะแป๊บหนึ่งโฆษณามันจะแบบเยอะมากแบบที่ผมบอกเลยผมมันโหลดยากเพราะว่าโฆษณามันเยอะนั่นเองครับผมแล้วก็ลบพวกโฆษณาไร้สาระนี้ออกผม แต่ถ้ามันเยอะจริงๆนะฮะ ก็ก็กด ออกครับผมแล้วก็กดใหม่ แบบนี้นะผมโอเคนี่ พอได้ที่ได้หน้าที่ต้องการแล้วปึ๊บกดแบบนี้แล้วก็เลื่อนลงมาฮะโอ้โห โหโฆษณาแม่งเยอะจริงๆฮะคือถ้าแบบโฆษณามันเยอะเกินให้คุณแบบกดซูมออกแบบนี้ผมมันก็จะมีแบบเขียนว่าโค้ชอะไรแบบนี้ผมต้องเลื่อนมันจะจะเจอแบบนี้ครับผมเนี่ยจะมีจับเวลาแบบนี้นะผมแล้วโอเคแล้วกด ไปตรงนี้ continue ครับผม นี่เราก็ได้เด้งมาหน้านี้ครับผมนี่ แล้วก็เลื่อนลงมา โอเคผมเจอแล้ว ก็พยายามแบบทำให้ได้ผมจนกว่าจะจะเจอแบบนี้นะครับผมมันใช้เวลาแบบที่ผมบอกเลยผม คือผมไม่สามารถใส่ลิงก์แบบตรงๆไปได้นะผมเพราะว่าเจ้าของเขาจะเอาลิขสิทธิ์ได้นั่นเองนะครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆผมจนกว่าจะได้แบบนี้ผมนี่ แล้วกด continue ครับผม อะไรแบบนี้ก็พยายามกดออกให้ได้นะผมนี่ นี่ ไหนอยู่ไหนละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไหนอยู่ไหน นี่ กดไปเรื่อยผม นี่พอมันได้หน้าแบบนี้นะผมก็ให้กดคำว่า now ผมด้านซ้ายผมนี่ที่เป็นตัว N N A O ผมกดไป มันก็จะเด้งแบบนี้นะครับผม โอเคกดปุ่มด้านซ้ายสีเทาผมนี่กดไปมันก็จะเด้งแบบนี้ผมกดไปเรื่อยๆกว่าจะได้ผม นี่พอได้แบบนี้ผมก็จะกดคำว่า I'm not robot นะผมกว่าจะได้ผมเพราะว่า แอปนี้มันแบบ โฆษณาเขาเยอะจริงฮะ ปึ๊บนี่จนกว่าจะได้แบบนี้ผม แล้วกดไปก็กดไปผมตามที่เขาต้องการเลยนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้ จะได้แบบนี้ผมแล้วก็เลื่อนลงมาผม กดคำว่าตรงนี้ผมสีเทาผมกว่าจะได้นี่ พอได้หน้าแบบนี้ผมก็จะ ให้รอผมประมาณสิบสองวินาที รออีกสามวิผม นี่พอครบศูนย์วิก็ลงมาด้านล่างผมก็จะมีคำนี้ผม Opter Link ครับผม กดไปจนกว่าจะได้แล้วผมมัน เพราะว่าโฆษณามันเยอะมากแล้วก็เป็นแบบสิบแปดบวกแล้วผมไม่สามารถที่แบบโชว์ให้ดูได้นะครับผมปึ๊บ อ่ะนี่ ก็ได้แบบนี้ผมนี่บอกแล้วผมกว่าจะโหลดมันใช้เวลาผมค่อนข้างใช้เวลาที่ผมทำผมใช้เวลาประมาณห้านาทีผมตอนนี้เพราะผมทำไปแล้วนะผม ถ้าตอนนั้นผมที่ผมลองทำนะผมประมาณเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วผมกว่าจะโหลดได้ผมเออก็ประมาณนี้ผมสำหรับการโหลดก็โหลดกดโหลดไปแล้วก็ลงตามที่แบบเคยลงแล้วผมตามพวก แอดออน อะไรแบบนี้ปกตินะผม โอเค แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งผมคือคุณต้องโหลดอีกไฟล์นึงนะผมเป็นส่วนของไอ้ b h o w ผมแล้วก็ Resource ผมมันต้องโหลดสองอันเป็นคู่กันนะผม ก็มาแล้วนะผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรพิเศษแล้วผมก็ต้องการอยากให้ผมรีวิว แอดออน แล้วผมก็คอมเมนต์มาได้ผมก็โอเคมีแค่นี้ผมก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม See you ทางผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย